ครับผม
โอเค อ่ะเจเจคะมาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ่อสนุกมากครับผม เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมได้มาร่วมงานอ่าสยามเซ็นเตอร์ The Magical Art of Toy ครับผม Celebration ซึ่งก็ตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้มาเที่ยวห้างแบบเป็นห้างจริงๆนานมากแล้วอะไรเงี้ยพอวันนี้ได้มาที่สยามเซ็นเตอร์แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่เขาตกแต่งในงานเนี่ยในในในตัวห้างสยามเซ็นเตอร์เนี่ยมันแบบ ตระการตามาก แล้วก็หลายๆหลายๆ
อ่า
art toy ก็เป็น art toy ที่ผมชอบเลย
อ่าส่วนตัวก็ชอบมาเดินซื้อของอาร์ตทอยอยู่สยามเซ็นเตอร์อยู่แล้วอะค่ะเจเจ่
เอ อ คือผมแทบจะไม่ได้เข้ามาโซนนี้เลยอะครับผมใช่เพราะว่าช่วงนี้แบบทำงานค่อนข้างเยอะ
อ๋อ เออ อืมเรื่องงานวันนี้เราก็มาโชว์ร้องเพลงด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกสนุกมากครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาสนับสนุนครับผม
เออ อืมเรียกว่าแฟนๆก็ยัง มาต้อนรับอย่างหนาแน่น
ครับผม
อืม
ขอบคุณมากๆครับ
เออแล้วก็ร้องเพลงด้วยเป็นยังไงบ้างแฟนๆก็ยังแบบร้องตามเราได้เหมือนเดิมเออ
อ่ะ สนุกดีครับ
อ่าอ่ะให้เจเจฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากสยามเซ็นเตอร์ The Magical Art of Toy นะครับผม Celebration ซึ่งจะอยู่อ่าที่สยามเซ็นเตอร์นี้นะครับ ถึงกลางเดือนธันวา แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ถึงประมาณกลางเดือนมกราเลยยังไงก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็สามารถมาถ่ายรูปกับ decoration ต่างๆ แล้วก็รวมถึงต้นคริสต์มาสด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับ
อ่ะเจซีรีส์อ่ะ on air วันนี้สองทุ่มครึ่งยังไงคะ
ครับผม ก็เดี๋ยวฝากพี่ๆลงสัมภาษณ์นี้ด้วยนะครับ
อ่า
อีกแป๊บเดียวจะ on air แล้วครับ
ใกล้ละ
ชั่วโมงนิดๆครับผม อีกชั่วโมงนิดๆก็ฝากด้วยนะครับอ่าเรื่องการุณยฆาตครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับผมสองทุ่มครึ่งครับ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วครับ
เรียกว่าเสร็จงานนี้ไปดูทันไหมคะพี่เจ
ก็เดี๋ยวเสร็จนี้แล้วน่าจะบึ่งไปเลยครับ อาจจะแวะกินข้าวก่อน
เป็นคะวันวัน อี พี แรก
ครับผม
เราคาดหวังกับกระแสยังไงบ้าง
เออ ก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับกับเรื่องแหละครับ เพราะว่าพอการุณยฆาตมันมีแค่แปดตอนนะความเข้มข้นของมันมันจะอัดแน่นมากๆอะไรเงี้ยถ้าทุกคนดู
อ่า
ถึงตอนจบของ อี พี หนึ่งก็น่าจะชอบกันคิดว่าครับ
อ่า ก็เรียกให้แฟนๆปั่น เทรนเทคกันเลย
ครับผมก็สามารถปั่นได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวพอซีรีส์จบเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์คุยกับแฟนๆใน ไอ จี ทียังไงก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับ
เรียกว่ากลับมาร่วมงานกับพี่ต่ออีกรอบเป็นยังไงบ้างคะเล่า moment วันถ่ายทำหน่อย
เอ่อตอนถ่ายทำก็สนุกมากครับคือพอเราเราค่อนข้างสนิทกันอยู่แล้ว แล้วก็เคยร่วมงานกันมาแล้วอ่ะเราก็จะรู้วิธีของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้แบบ เราปรับตัวหากันมันค่อนข้างง่ายมากอะไรเงี้ยใช่
อ่าในกองพี่ต่อแกล้งเจหรือว่าเจแกล้งพี่ต่อคะ
ส่วนใหญ่ผมแกล้งพี่ต่อครับ
อ่า
อ๋อ
ไอ้พี่ต่อเขาไม่ทันคนหรอหรือยังไง
เออเขาทันคนแต่ว่าผมแบบผมชอบแกล้งทุกคนในกองเพื่อที่จะแบบสนุกสนาน
เออ อ่าเรียกว่าเรื่องนี้เราก็ทำการบ้านหนักพอสมควรใช่ไหมคะ
ครับผม ก็ก็ใช่ครับใช่ครับ
แบบเราต้องแบบไป take course อะไรเพิ่มไหมคะ
เออ จริงๆก็มี take course เพิ่มแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำบทกับตัว ตัวการบ้านของบทอะไรเงี้ยครับผมซึ่งมันก็จะมี detail ของตัวละครที่ผมได้เล่นอะไรเงี้ยยังไงก็อยากฝากทุกคนชมกันเยอะๆนะครับผมทุกวันพุธพฤหัสครับผม
อ่า
สองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
อ่าใกล้ปีใหม่แล้วเรามี plan จะไปเที่ยวไหนยังไงบ้างคะพี่เจเจ
เอ่อปีนี้มีเล่นคอนเสิร์ตเขาดาวครับแต่ว่าเขายังไม่ประกาศเดี๋ยวก็เร็วๆนี้ก็น่าจะรู้กันว่าเล่นที่ไหน
อ่า ก็อุบไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
แล้วโปรเจกต์พิเศษล่ะคะแฟนๆมารอขนาดนี้ปีใหม่ปีหน้าจะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรบ้าง
เออจริงๆมีถ่ายหนังไว้อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าเดี๋ยวรอเขา announce อีกทีดีกว่าแล้วก็ปีหน้าผมก็จะ
อ่า
ลุยเพลงเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็อยากให้แฟนๆทุกคนติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
อ่า แต่เรื่องเพลง แต่แต่เรื่องอ่าปีหน้าเราลุยเพลงมากขึ้นแบบนี้ก็จะมีเพลงปล่อยมาให้แฟนๆเลยไหมคะพี่เจเจ
เออก็น่าจะประมาณ quarter แรกของปีหน้าอะไรเงี้ยครับก็น่าจะได้ฟังกัน
รอบนี้จะมี feat กับใครบ้างไหมคะหรือว่า
อ่าอยู่ในขั้นตอนการ
เดี๋ยวก่อน
plan
อ๋อ
อยู่ครับครับผม
ยังไงก็รอติดตามเนาะ
ครับผมขอบคุณมากมากฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับอ่าถ่ายรูปเลย